อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮู กอลี ขอความสลามัต ความเราะห์มัต ความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียน และก็ผู้ปกครองทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับรายวิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ เป็นคลิปวิดีโอครั้งที่ 1 นะครับ ของใบงานที่ 4 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะเรียนรู้กันเรื่องของการละหมาดวันศุกร์นะครับ ศอลาตุลจุมุอะห์ การละหมาดวันศุกร์ การละหมาดจุมอะห์นั้นนะครับ มีสองรอกาตนะครับ ปฏิบัติในละหมาดซุฮรีในวันศุกร์นะครับ ในศาสนาอิสลามนะครับ ละหมาดวันศุกร์นะครับ หรือการละหมาดรวมหมู่เนี่ยนะครับ ซึ่งภาษาอาหรับเรียกว่าศอลาตุลจุมุอะห์ เป็นการละหมาดที่ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับ ได้จัดทำขึ้นในทุกวันศุกร์ ในช่วงเวลาหลังเที่ยงนะครับ แทนละหมาดซุฮรีนั่นเอง ตามเวลาปกติแล้วนะครับ มุสลิมเนี่ยนะครับ จะต้องละหมาดทุกวันนะครับ วันละห้าเวลานะครับ ตามเส้นทางของดวงอาทิตย์ก็คือตามเวลานะครับ โดยที่ไม่คำนึงถึงเส้นเวลานะครับ จุมุอะห์หมายถึงวันศุกร์นะครับ ในภาษาอาหรับนะครับ ความหมายของการละหมาดจุมอะห์นะครับ อันจุมุอะห์หมายถึงการประชุมนะครับ การร่วมชุมนุม ความสมานฉันท์นะครับ เหตุที่ได้เรียกว่าวันศุกร์นะครับ ในภาษาอาหรับนะครับ อันจุมุอะห์ เพราะว่าวันศุกร์นี่นะครับ เป็นวันที่ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับ จะมาร่วมชุมนุม ณ มัสยิดนะครับ ในรอบสัปดาห์หนึ่งนี่นะครับ เพื่อที่จะได้รับฟังการแสดงธรรม หรือการอ่านคุตบะห์ ฟังคุตบะห์นะครับ จากโต๊ะคอตีบนะครับ และร่วมละหมาดวันศุกร์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ศอลาตุลจุมุอะห์ การละหมาดวันศุกร์นี่นะครับ เป็นการขอพรทางศาสนานะครับ ที่เกิดในช่วงละหมาดซุฮรีนะครับ นะ ศอลาตุซุฮรีนะครับ โดยที่เป็นหนึ่งในพิธีศาสนาที่น่ายกย่องที่สุด และเป็นหนึ่งในกิจการที่จำเป็นของมุสลิมนะครับ ความสำคัญของการละหมาดจุมุอะห์นะครับ ละหมาดวันศุกร์นี่นะครับ เขาบอกว่ามีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ แก่มุสลิมทุกคนเนี่ยจะต้องละหมาดวันศุกร์เป็นวาญิบ ถ้าไม่กระทำเนี่ยครับ โดยไม่มีอุปสรรคใดๆ นี่ถือเป็นบาป วันศุกร์นะครับ เป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะ อัลลอฮฺตะอาลานะครับ วันศุกร์นี่เป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาแล้วนะครับ จึงได้ให้วันศุกร์เนี่ยเป็นบทหนึ่งซูเราะห์หนึ่งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ เรียกบทนี้ว่า นะอัลจุมอะห์นะครับ ในบทนี้นะครับมีการอธิบายเกี่ยวกับหลักการสำคัญในการละหมาดวันศุกร์ ซึ่งในวันอื่นๆนะครับ อีก 6 วันไม่ได้ถูกยกมานะครับ เป็นบทใดๆในอัลกุรอาน อันเป็นการเฉพาะนะครับ เฉพาะวันศุกร์เท่านั้นนะครับ อันความสำคัญของวันศุกร์นั้นนะครับสำคัญมากกว่าวันตรุษอีดิลฟิตรีและวันตรุษอีดิลอัฎฮาด้วยซ้ำนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสังเกตได้จากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ พระองค์ทรงกล่าวว่า หัวหน้าแห่งบรรดาวันทั้งหลายก็คือวันศุกร์ซึ่งสำคัญกว่าวันอีดิลอัฎฮาและอีดิลฟิตรี ในวันศุกร์นั้นมีเหตุการณ์สำคัญอย่างน้อย 5 ประการด้วยกันคือ 1. เป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยทรงสร้างศาสดาอาดัม หรือนบีอาดัมนั่นเองมนุษย์คนแรกของโลกนะครับ 2นะครับเป็นวันที่ศาสดาอาดัมออกจากสวรรค์สู่โลก นะครับ เนื่องจากท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับได้ กินผลไม้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามในสวงสวรรค์จึงถูก พระองค์อัลลอฮฺเนี่ยนะครับให้ลงมาอยู่บนโลกมนุษย์นะครับ ในวันศุกร์เหมือนกัน 3เป็นวันที่ศาสดาอาดัมเนี่ยเสียชีวิตลงนะครับ 4ในวันศุกร์เนี่ยจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่บ่าวคนหนึ่งคนใดของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาขอดุอาขอพรต่อพระองค์แล้วเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยนะครับจะทรงตอบรับดุอาของเขาอย่างแน่นอนนะครับตราบใดที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่บาปนะครับสิ่งที่ชั่ว นะครับสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาหรือเขาไม่มีการตัดสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับ นะถ้าเขาตัดสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับก็จะไม่ได้รับนะครับ 5เป็นวันที่จะเกิดขึ้นของสรรพสิ่งอีกครั้งหนึ่งเรียกวันนี้ว่าวันเกียรมะห์ อัลลอฮฺตะอาลาจะให้วันเกียรมะห์เกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับ บันทึกโดยบุคอรีนะครับฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนนี่นะครับรักษาละหมาดจุมอะห์หรือละหมาดวันศุกร์ถ้าหากไม่มีความจำเป็นใดๆเราก็อย่าขาดนะครับในการที่จะไปละหมาด วันศุกร์หรือละหมาดจุมอะห์นั่นเอง ขอพวกเราทุกคนทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการละหมาดวันศุกร์นะครับ และขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้รับความโชคดีทั้งในโลกดุนยานี้และโลกหน้าโลกอาคิเราะห์นะครับ และปลอดภัยจากภัยบาลาต่างๆนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์